อาจจะโง่น้อยกว่าอีหญิงลีหน่อยเพราะหนูฉลาดนิดนึง เข้าใจไหมลูกคนที่อยู่ในวงการมันต้องฉลาดถึงจะอยู่ได้นานถ้าเราโง่แล้วตกเป็นเหยื่อของอีพวกคอมเมนต์ต่ำๆมันก็อยู่ได้ไม่นาน เราต้องอยู่เหนือคอมเมนต์ต่ำๆไม่ใช่อ่อนให้กับคอมเมนต์ต่ำๆ
คือแรงนะ แฟนคลับบอกว่าพี่เพชรด่าทีว่าทิพโง่
ไม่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 ค่ะ
แรงมาก อืม
มีคำถามอีกไหมคะ
แต่พี่เพชรเขาก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่ในกระแสตลอดนะ
บ้านแม่ไม่ได้ต้องการอยู่ในกระแสนะลูกแม่อยู่ของแม่ดีๆแต่อีพวกสารแนเอาข่าวแม่ไปเขียนเอง แม่ไม่ต้องการออกสื่อใดๆทั้งนั้นหนูก็รู้แม่ไม่เคยออกงานอะไรในสังคมเลยแต่อีแม่ไลฟ์สดของแม่อยู่ดีมันสารแนแคปคำพูดแม่แคปเรื่องของแม่แล้วเอาไปเขียนข่าวกันเองต้องขอบคุณพวกมันไม่เราไม่ได้เกี่ยวกับแม่เลย
แต่ก็ถูกนั่นแหละเพราะว่าเขาไม่มีใครจ้างแม่ไงงานที่มันเลิศๆเขาก็ไม่จ้างแม่ไงรายการเลิศๆเขาก็ไม่จ้างแม่เพชรน่ะ
ใช่ ใช่
เออ
ใช่
อ้าวถ้าถ้าให้พูดนะเอาแม่บอกว่าโง่อย่างนู้นอย่างนี้นะแม่ไม่เคยไปรายการดังเลยรายการที่มันเป็นกระแสรายการที่มันท็อปมาแม่เคยไปไหมแม่ก็ไม่เคยไป
ไม่เอาออกรายการออกรายการดังแล้ว
และแล้วแม่จะมากัดว่าทิพโง่เหรอ
ออกรายการดังแล้วกระแสดับแบบมึงแม่ไม่เอานะถ้าออกรายการดังๆแล้วต้องกลับมานั่งขายปลาหมึกที่บ้านแม่ไม่เอานะลูก
อ๋อค่ะนะคะต่อให้ทิปมานั่งขายปลาหมึกค่ะแต่ทิปก็เคยออกรายการดังๆ จบทิปไม่แคร์
โอ้ มันไม่ใช่ตัววัดนะลูกการออกรายการดังๆอ่ะ
ตัววัดคืออะไรอ่ะตัววัดก็คือแบบว่าเออ
เมื่อกี้มึงยังบอกเองว่าแม่ไม่เคย
มานั่งแบบโอ้ ฉันเออฉันต้องขอแฟนคลับ support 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 แบบนี้เหรอ
เมื่อกี้มึงยังบอกเองว่ากูไม่เคยตก กระแสใดๆนั่นเขาเรียกว่าตัววัดค่ะตัววัดคือความดังยืนยาวนานเป็นอมตะมีคนรักและ support ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าแค่ไปออกรายการพจน์อานนท์แล้วกลายเป็นคนเก๋ไม่ใช่ไปออกรายการช่องแปดแล้วกลายเป็นคนดังมันตลกใครก็ออกได้รูปรายการแบบนั้นน่ะ จริงวันนี้แม่จะไปออกได้ได้
แล้วแม่เคยออก แล้วพี่เพชรเคยออกรายการอะไรบ้างคะ
โอ้ยเอาจริงป่ะ กูไปกดเงินธนาคารมาแสนห้าเดี๋ยวนี้กูจะออกรายการแฉก็ได้เลย
เอาทิปถามหน่อย พี่เพชรหยุดก่อนพี่เพชรหยุดก่อน
โอ้ตายแล้วทำไมความคิดโง่อย่างนี้ไม่น่าหรอกไม่
พี่เพชรหยุดก่อน
ไม่แปลกใจเลยนั่งขายปลาหมึกอยู่แต่ที่บ้านโง่จริงๆ
โอ้ยตายแล้วพี่เพชรเป็นคนฉลาดนะคิดว่าแล้วทำไมคนฉลาดถึงหน้าตาแบบพี่เพชร
ใช่หนูเรียนจบไม่ไม่หนูเรียนจบอะไรมาเนี่ยแม่แม่แม่ถามได้ป่ะหนูจบอะไรมาหนูเรียนจบมหาลัยมาอะไรมาเนี่ยลูกถามได้ป่ะส่วนตัวขอรับละลวงนิดนึงเหมือนที่หนูพูดอ่ะขอรับเรียนจบอะไรมาคะเนี่ย
คือ
หนูเรียนจบอะไรมา
แล้วพี่เพชรเรียนจบอะไรมาคะ
What about education? What you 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 เรียนจบอะไรมาคะมหาลัยไหน
I don't know ค่ะ I just ask you
อ๋อ โอ เค
I just ask you ค่ะ อืม
ไม่อย่าพูดภาษาแบบนี้กับพี่เพชร
แล้วพี่เพชรเรียนจบอะไรมา
พี่เพชรจบมหาลัยค่ะนิเทศศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ ความฉลาดทั้ง อี คิว และ เอ คิว อาร์ คิว มีครบหมดแต่หนูมีแค่
มหาลัยอะไรคะคิดถามว่าพี่เพชรจบปอตรีมหาลัยอะไรคะ
ราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ
จบปอตรีเลยเหรอ
ได้ค่ะ
โอ้ my god
<laughs>
แล้วคนจบปอตรีนี่คือมันต้องแบบมานั่งหาแฟนคลับ support เหรอ
โอ้อีโง่อีกแล้วกูนั่งแหกปากทุกวันกูใช้ power ใช้พลังมึงรู้จักอ้ำพัชราภาไหมคะกูถามมึงคำเดียวก่อนก่อนที่จะโชว์ความฉลาด
ไม่ต้องไปพาดพิงคนอื่นค่ะ
หนูรู้จักอ้ำรู้จักเดี๋ยวฟังก่อนรู้จักอ้ำพัชราภาไหมคะ
พี่เพชรไม่ต้องไปพาดพิงคนอื่นค่ะ
รู้จักอ้ำพัชราภาไหมคะตอบคำถามนี้ก่อน
เราคุยกันสองคน และ
รู้จักอ้ำพัชราภาไหมคะ
พี่เพชรไม่ได้สวยขั้นนั้นพี่เพชรไม่ต้องเอาคนอื่นไปเปรียบเทียบเขาเป็นใคร
เลิศ
หล่อนสวยขั้นไหนอะหล่อนอยู่เงียบๆไปสิทำไมต้องพูดถึงบุคคลที่สามอะหล่อนเป็นอะไรยายเพชร
เออ
เนี่ยฉันฉันจะวีนหล่อนแล้วนะ
รู้จักอ้ำพัชราภาไหมคะ
ฉันพร้อมตบนะ นะอืมฉันบอกแล้วว่าฉันพร้อมตบนะเจอตรงไหนนะกูบอกเลย
รู้จักดาราเอาเอาเอางั้นไม่ต้องเอางี้เอางี้นะ เอาทีนี้หยุดเอานี้ไงไม่ต้องรู้จักอ้ำรู้จักดาราในวงการไหมคะ
ไม่พี่เพชรพี่เพชรต้องถามตัวเองอ่ะตัวเองเคยอยู่ในวงการไหมแค่นั้นแล้วมาถามฉันน่ะแล้วฉันเป็นใครยายเพชร หล่อนมาถามใคร
อุ้ยหนูเป็นใครอ่ะหนูเป็นใครพี่ไม่รู้จักจริงๆหนูพี่รู้จักหนูแค่อีช่างรีดผมให้กับกระเทยคนหนึ่งแล้วก็ฟุกมาดัง
อ๋อจ้าอ๋อจ้าคือหล่อนก็รู้จักได้แค่นี้แหละ
ใช่รู้จักแค่นั้นจริงๆ
ไม่ต้องมาบัฟ ยายเพชร
<laughs> พี่รู้จักหนูแค่กระเทยคนหนึ่งที่เคยด่าพี่มากๆตอนที่หนูยังไม่มีตัวตนแต่พอวันหนึ่งหนูไม่มีตัวตนพอรีดผมให้กระเทยตลกตลกคนหนึ่งแล้วหนูก็มีมีแสงมาประมาณสองปีพอมีแสงแล้วก็ดับหายไปเลยจากวงการ
แล้ว ขนาดไม่รู้จักฉันนะพูดไปอธิบายไปยาวเหยียดว่าฉันเป็นแบบนู้นแบบนี้หล่อน ยายเพชร นะหล่อนควรลดทิฐินะนี่ฉันไม่อยากด่าไม่อยากด่าพี่เพชรนะ
อุ้ย
พี่เพชรขาเราก็คุยกันมาดีๆตลอดนะอยากให้กิ๊บด่า
เอาก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
เธอเริ่มเองนะ
เอาเรื่องอะไรอ่ะมันเริ่มจากมึงมึงถามคำถามกูกูตอบพอกูตอบมึงไม่พอใจ
เอาก็หล่อนและเมยีดอกค่ะว่ากูเป็นกระเทยบ้านนอกอ่ะ
ก็ใช่ไง
มึงเป็นใคร
กูพูดความจริงบ้านมันอยู่ตำบลอะไรอ่ะบัตรประชาชนเอามากลางที่ตำบลอะไร
กูเป็นดาราอีดอกมึงเป็นใคร
นี่ อันนี้บัตรประชาชนแม่ลูก
เออดาราก็คือดาราค่ะ
นี่ค่ะตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรกมุทมาศหนูอยู่ตำบลอะไรลูกหนูอยู่ตำบลอะไรเอาบัตรประชาชนมากลางเร็ว แม่อยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เอาแล้วทำไมอ่ะ
หนูอยู่ตำบลอะไรลูก
คนใส่นี่คนใส่หยุดก่อนอีดอก
หนูอยู่ตำบลอะไร
เนี่ยจะวิ่งแล้วนะ
วีเลยค่ะวีเลย
นะจะวิ่งแล้วนะ
วีเลย
เออเริ่มอีกแล้วใช่ไหม
เอ้าทำไมไม่ตอบคำถามล่ะอยู่ตำบลอะไร
บอกเลยนะ ไปเรื่อยในนี้กระเทยแก่ฉันปวดหัวมากฉันไม่อยากพูดกับกระเทย
ตอบสิ ว้าอีไม่แก่เดี๋ยวอีกสามเดี๋ยวอีกสิบปีมึงก็แก่จำเอาไว้นะลูกอย่าไปหาพูดอย่างนั้นเดี๋ยวอีกสิบปีมึงก็แก่
ถ้าเราแก่แล้วก็แก่แบบมีคุณภาพจ้ะไม่ใช่แก่กะโหลก
ขนาดที่มึงดูดิ จ้ามีคุณภาพไหมล่ะเนี่ยมีคุณภาพไหมล่ะเนี่ยคนดูสองพันสามเนี่ยมีคุณภาพไหมล่ะเนี่ยคนโปรยเงินให้สั่งเชีย
โอ้เลิศมากคนดูเยอะมากมาก
เออมีคุณภาพไหมล่ะเนี่ยเนี่ยเงินเด้งมาตลอดเลยเนี่ยมีคุณภาพไหมคะ
สวยมาก <laughs> คือสวยเนาะสวยจริงๆสวยเลย
ใช่ค่ะ สวยทั้งหน้าแล้วก็สมองแล้วก็จิตใจด้วยค่ะ
แต่ก็โอเค ใจจอยอ่ะ
มีคำถาม ไม่มีคำถามอีกไหมคะ
สวย เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสวยอะไรนะเมื่อกี้นะ พี่เพชรบอกว่าสวยอะไรนะ
สวยทั้งหน้าสวยทั้งสมองสวยทั้งจิตใจสวยทั้งสติปัญญาค่ะ
คืนนี้พี่เพชรพูดเองเออเองหรือหรือหรือว่ายังไงที่งงไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่หนูไม่ต้องให้ใครมาพูดแทนเราหรอกค่ะเรารู้ตัวเราดีว่าเราเป็นใครแต่คนที่ไม่รู้ตัวเองต่างหากเขาเรียกว่าคนโง่
นะพี่เพชรชอบ
เรารู้ตัวเราเองเรารู้ตัวเราเอง
ไม่ใช่พี่เพชรชอบพูดแต่เรื่องโง่ๆนะแล้ว
ใช่ก็หนูโง่พี่อยากให้หนูเป็นกระเทยฉลาด
แล้วทำไมแล้วคำโง่อะพี่งง
สิ่งที่หนูไม่มีเลยเอาจริงๆจ้าทิพย์สิ่งที่หนูไม่มีเลยตัวเองคือความฉลาดถ้าหนูฉลาดสักนิดนะจริงๆ
ถ้าหนูฉลาดและหนูจะ ใช้ชีวิตแบบพี่เพชร
หนูจะเป็นแบบนี้หรอหนูจะกลับมานั่งขายปลาหมึกหรอตอนนี้หนูดังแล้ว
ก็ถูก
ถูกไหม
อืม
ถูกไหมหนูต้องพาเพื่อนหนูว่า
แล้วพี่เพชรทำงานอะไรอ่ะพี่เพชรทำงานอะไร
หนูต้องพาเพื่อนหนูถ้าหนูฉลาดและหนูวางเกมเป็น
พี่เพชรทำงานอะไรอ่ะคนฉลาดเขาทำงานอะไรอ่ะถามหน่อย
หนูจะพาเพื่อนหนูยิ่งใหญ่หนูจะพาเพื่อนหนูเติบโตยิ่งกว่านี้ไม่มานั่งขายปลาหมึกเลี้ยงผู้ชายแบบนี้หรอก
ไม่ต้องมาพูดถึงชีวิตฉันน่ะชีวิตหล่อนน่ะ
เอ้า
คนฉลาดแบบหล่อนน่ะ
ทำไมคะ
มีอะไรบ้างหล่อนไม่ต้องมาพูดเยอะหล่อนเริ่มเองนะ
มึงจะอะไรจากกูล่ะมึงจะอะไรจากกู
เออกูอ่ะ อยากขึ้นมึงขึ้นกูค่ะ
หมายบ้านมึงมีอะไรบ้างไหนมึงเล่ามาซิบ้านมึงมีได้เท่ากูบ้านกูไหมเล่ามาก่อนอันดับแรกบ้านมึงมีอะไรตอนนี้
ใจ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 เย็นใจเย็น
ออกไปออกออก ออกไปถ่ายรถเอ็ม
พี่เพชรใจเย็นนะ
จี ที่ยังผ่อนไม่หมดสิ ออกไปถ่ายรถเอ็มจี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ที่ยังผ่อนไม่หมดสิ
พี่เพชรฟังก่อนฟังทิปก่อน
ออกไปถ่ายบ้านตัวเองซิว่ามีกี่หลังตอนนี้ออกไปถ่ายหน่อย
นะ ฟังฟังก่อนฟังก่อนค่ะอย่าวีนอย่าวีน นะเออ นะถ้าทิปเป็นคนเก่ง นะถ้าทิปเป็นคนฉลาดกว่าพี่เพชรนะ ถ้าทิปเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดกว่าพี่เพชรทิปคงไม่มีหน้าตาความสวยเหมือนพี่เพชรหรอก
แบบมึงก็ไม่ได้เรียกว่าสวยลูกเอาอะไรมาสวยคะ แบบนี้เรียกสวยเหรอลูก
และแบบพี่เพชรนี่คือเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเหรอคะ
เอาแน่นอน of course everybody แฟนคลับคะคนที่ดูอยู่ สามพันหกร้อย ตรงนี้ในช่องเพชรพิมพ์หน่อยค่ะว่าเพชรเป็นคนเก่งหรือคนโง่
This is sure.
สาม พันหกร้อย
Oh my god.
คนตรงนี้พิมพ์เลยค่ะว่าเพชรเป็น คนเก่งหรือเป็นคน
Do you think that are you so clever?
โง่
Hello, Mabuhay. Hola, hola, Thailandian. Do you think that you clever? Do you think that you are so clever?
อุ้ยพฤติกรรมต่ำมากอุ้ยทำไมต่ำได้ขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยอะ
Hello? อันนี้แหละค่ะ Oh my god. I just
โลมาก
speak English and she was say I am ต่ำ
low class สุดๆ
What is you mean I am low cost?
Yes, you so low class.
อืม Oh my god, I think that she was be a little bit crazy right now นะ Hello, Mabuhay.
อุ้ยภาษาโสเภณีมากภาษาโสเภณีมาก
Think that she getting very drunk นะพี่เพชรเมาหรือเปล่าคะ
พี่เพชรกินเหล้ามาสิบยี่สิบปีแล้วค่ะ กินเหล้ามาตั้งแต่มึงยังไม่ดังอ่ะมึงคิดว่ากูกินเมาไหมล่ะ
แล้วพี่เพชรว่าก่อน
กินเหล้ามาตั้งแต่ กินเหล้าตั้งแต่มึงยัง
อ๋อไม่ต้องไม่ไม่ต้องมาพูดหรอกนะว่าเรื่องดังไม่ดังอ่ะนะเออไม่ต้องมาตอแหลให้มากค่ะกูบอกไว้เลยนะ
กินเหล้ามาตั้งแต่มึงยังขาย กินเหล้าตั้งแต่มึงยังยืนขายอยู่ป่าตอง
ว่าก่อนที่กูดังกูมีหีมั้งแต่อายุสิบยี่สิบค่ะ
เออ
กูเปี้ยมาต้องนานแล้วค่ะพักก่อน
กินเหล้าตั้งแต่มึง เออเออเออกินเหล้ามาตั้งแต่มึงยังขายตัวจนตั้งแต่มึงเปิดร้านเสริมสวยกระจอกกระจอกอ่ะ
หยุด ยายเพชร ยายเพชร นะเธอก็ ไปเดินโลบังกระจอกกระจอกอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไร นะเออพัทยาไหมอะแฟนค่ะชีก็ไม่ใช่คนเก๋นะแต่ชีมาดูถูกอาชีพเธอเองก็เป็นเมียเช่ามาก่อน
ใครคะเช่าใครคะ
แล้วเธอมาฉันเป็นกะหรี่นี่นี่นั่นน่ะ
<laughs> กูเป็นเมียเช่าใครคะ
เออหยุดหยุดพอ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 
กูเป็นเมียเช่าใครคะ
พูด พูดอีกก็เข้าตัวเองตลอดเลยนะ
กูเป็นเมียเช่าใครคะ
นิสัยหล่อนนะไม่เคยเปลี่ยนเลยยายแพท
ตอบคำถามกูค่ะกูเป็นเมียเช่าใครคะ ขอชื่อผัวกูที่กูเป็นเป็นเมียเช่าเขาหน่อยค่ะ ตอบ
สภาพนี้หรอ
ตอบอีหีตอบ
เขาจะเช่าไหมล่ะอ๋อไม่ใช่เป็นเมียเช่าหรอกเพราะสภาพนี้ไม่มีใครกล้าเช่า
เออแล้วเมื่อกี้บอกเป็นเมียเช่าไหนปะ
แค่รายวันเขาก็ไม่ให้หรอกอีดอก
อุ้ยเลิศมึงนี่เหมาะกันที่กูจริงนะอีคลิปนี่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  นี่
เออ เออเอาสิเอาสิ
เออเก่งเก่งเมาแดกเหล้าแล้วเก่งกูสัญญานะว่ากูเจอมึงที่ไหนนะกูจะเอาให้สุดเลย
เออ
กูชอบนะ
เออ
พี่โจ๊กแคปไปให้หมดนะคะ
อยาก
กูสัญญาว่ากูจะกูขอพูดนะกูสัญญาว่ากูเจออีกระเทยชั้นต่ำนี่ที่ไหนกูจะเอาให้สุด
ไปให้หมดค่ะ เออ
เก่งนัก
เจอตรงไหน
กูขอสัญญาว่ากูเจออีที่ไหนนะกูจะเอาให้มันวิ่งหนีเข้าห้องน้ำเหมือนรอบที่แล้วที่มันเจอกูอ่ะ
โอ้ my god
กูชอบ
ทิปเล่าให้ฟัง
กูจะเอาให้เหมือนรอบที่แล้วที่วิ่งจุกตูดไปหลังเวทีแล้วก็เอาคนมาแบบอีเพชรจะมาทำกูกูจะเอาให้ที่สุดเลยมึงคอยดู กูชอบหรือใช่กูบิน
เอา
หรือว่าใครรู้
แล้ว
ไอ แฟมเดี๋ยวพรุ่งนี้พาบินไปบ้านอีนี่เลยใครใครหาที่อยู่อีนี่ได้เดี๋ยวกูจัดการเองเก่งนัก ขึ้นมากรุงเทพเมื่อไหร่กูสัญญาว่ากูจะตามไปดักรอถึงที่คอยดู
แล้วทำไมต้องวีน
กูขอสัญญาเลยมึงมาเหยียบกรุงเทพหรือมึงไปที่ไหนเมื่อไหร่กูจะตามไปเหยียบถึงที่กูตามไป
โอ้ใหญ่จังเลย ใหญ่จังเลยเก่งจังเลยสวยจังเลยคนเนี้ยโคตรเก่งนะ
กูชอบนะ พวกอีพวกเด็กอีพวกเด็กไม่วานซืน ชอบอีพวกเด็กเมื่อวานซืนเก่งกว่ากูอย่างเงี้ยกูชอบ
ตำนานดาวซ็อกอ่ะ
อ๋อจอกพ่อจอกแม่มึงค่ะไม่ใช่พ่อกู
โอ้ฉันชอบมากเนี่ย
จอกจอกไม่ใช่แม่กูค่ะไม่ใช่พ่อแม่มึง
อ่ะ อ่ามึงก็ไม่ใช่พ่อแม่กูค่ะ
โอ้กูต้องแทนไหมล่ะพี่อย่าไปเอาหัวนี่มันกระจอก
หยุด เพราะฉะนั้น สงบสติอารมณ์
มันเอาทองมาใส่สิบเส้นยังสู้ที่เรามีไม่ได้เลยอีพวกกระเทยพวกเนี้ยเก็บ
สงบสติอารมณ์ก่อนอีกระเทยแกมึงหยุดสงบสติอารมณ์ไม่ไม่ใช่มาหวีน
เออแล้ว
เนี่ย
นี่ นี่หน้าหรอปลาหมึกเป็นปลาหมึกชั้นต่ำ
กล้าที่จะปลาหมึกชั้นต่ำนะ
ก็มันต่ำจริงอ่ะมึงดูนิสัยคนขายสิ นิสัยคนขายปากเหี้ยปากหีขนาดเนี้ย ใครซื้อมึงแดกก็โง่แล้วกูพูดเลย ใครซื้อปลาหมึกอีนี่แดกดูดูสันดานแม่ค้าก็รู้แล้วค่ะแค่คุยกับผู้ใหญ่ไม่มีสัมมาคารวะนี่ก็รู้แล้วค่ะ
ฉันจะบอก ยายเพชร ยายเพชรฟังฉันก่อน ไม่ใช่
ทำไม
ฉันบอกหล่อนก่อนนะวันนั้นน่ะที่งานประกวดน่ะฉันไม่ได้กลัวหล่อน
ทำไม
หล่อนฟังฉันก่อนยายเพชร ฟังฉันนะ
ไม่ได้กลัวหล่อนโอ้ย ทุย ไม่ได้กลัวหล่อนแต่ไปบอกอีต้องตามมาไล่กูออกจากงานอีถ้าถ้าอีเพชรไม่ออกจากงานกูจะไม่ขึ้นเวทีมึงเอาความมั่นมาจากไหนคะ
กูมี power
มึงเอาความมั่นมาจากไหนคะ
กูเป็นดารา
โอ้ power ถ้ามี power จริงมึงจะทำให้กูออกจากตรงนั้นได้แต่ทำไมกูนั่งดูโหกูรอโหไล่มึงจนจบการประกวดคะ power สตีน power อะไรคะ ถ้ามึงมี power กูต้องเดินออกจากหอประชุมตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะแต่กูนั่งโหมึงจนประกวดจบจนมึงเป็นอีเตี้ยเดินโชว์อยู่บนเวทีอะค่ะ อีผีอีประหลาดอยู่บนเวทีอะค่ะกูนั่งโหมึงจนแบบวินาทีสุดท้ายค่ะ
ต่อให้ฉัน
อีปลาหมึกชั้นต่ำ
ต่อให้ฉันเตี้ยต่อฉันยังไงแต่ฉันก็ไม่เบี้ยวนะหญิงหญิงต้องคิดดีๆ
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะจิตใจมึงเบี้ยวค่ะจิตใจมึงเบี้ยวยิ่งกว่าปากอีกค่ะตอนนี้จิตใจสกปรกด้วยแล้วก็เบี้ยวด้วยค่ะ
ไม่เกี่ยวกับจิตใจค่ะ จิตใจมันน่ะมองดูไม่ได้มันมองดูด้วย
จิตใจมึงเบี้ยวค่ะ ต่อให้กูจะปากเบี้ยวขาขาด้ขากูแต่จิตใจมึงมันเบี้ยวค่ะอีโง่
ตาทิพย์ได ตาเนื้อได้เบี้ยวคือเบี้ยวไม่ต้องมาพูดเยอะ
โง่ก็คือโง่ค่ะอีโง่ก็คือโง่เนี่ยโง่ก็คือโง่ หัวเราะไปเลยค่ะหัวเราะกลบเกลื่อนไปเลยค่ะ อีสะโพกเน่าอีหน้าเหี้ยอีโง่
ไว้แต่แล้ว
อ่ะถ้าลงแพ้นะคะถ้าลงคือกระจอกนะคะถ้าลงคือกระจอกนะคะ
อย่าพูดแรง ติ๊กต็อกเตือนแล้วนะ
เก่งก็เก่งให้สุดค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เก่งก็เก่งให้สุดค่ะ
ไม่ใช่ฟังก่อน
ให้มันเตือนไปเลยให้มึงขายปลาหมึกไม่ได้อะค่ะให้ช่องมึงเจ๊งไปเลยขายไม่ออกอะค่ะเพราะปลาหมึกมันขายไม่ออกอยู่แล้วค่ะคิดจะเก่งกับกูให้ช่องมึงเจ๊งไปเลยค่ะกูสร้างอีกสิบช่องคนก็ตามกูค่ะแต่มึงไม่มีช่องทำมาหาแดกกูจะสะใจสุดๆ มีอะไรอีกไหมคะ
อ่ะจะด่าอะไรก็ด่ามาค่ะ มา
มึงเรียกไอ้แมงดามานั่งคู่กันล่ะเรียกไอ้แมงดามานั่งคู่แล้วก็ช่วยกูด่ากูสิ เรียกไอ้แมงดามาสิคนที่มึงเติมเกมให้วันละห้าสิบบาทอ่ะ
มึงรู้ได้ไงอีดอกมึงก็ตอแหลไปวันสร้างเรื่อง
โอ้ยอีโง่เขารู้กันทั้งประเทศนี่แต่มึงแหละไม่รู้ที่เลี้ยงว่าแมงดาเลี้ยงแมงดาไว้อีโง่เขารู้กันทั้งประเทศมึงเลี้ยงผัวแมงดาไว้ในบ้าน อีโง่
สภาพคนฉลาดนะ
ไม่เคยเลี้ยงผู้ชายค่ะ
ฮะ
กูไม่เคยเลี้ยงผู้ชายค่ะไม่เคยเติมเกมให้ผู้ชายเพื่อไปเย็ดหีปลอมๆตัวเอง get feel ไหมคะ
เอา ก็หล่อนไม่ได้มีกีนี่
โอ้ยมีกีเลยนะอีหนังไข่กีหนังไข่อย่ามั่นลูก
อืม อืม
กีที่สร้างมาจากควยยาวๆของมึงมึงอย่ามั่นอีอีกะลี
อืมจ้า
มีกีแล้วยังไงมีกีมีกีแล้วยังไงคะอย่ามั่นว่ามีกีแล้วชนะค่ะ คนมีกีแบบมึงกูเห็นสภาพ
อืม
มีกีนั่งเลี้ยงโอ้ยมีกีจริงไม่ไปหาผัวรวยๆเหรอลูกเคยมีฝรั่งตีกันแย่งกันหรอทุกวันนี้มาเอาอะไรมาเอาเด็กเออติดเกมไปวันละร้อยสองร้อยทุย
ถ้วยก่อนที่สอนนี่
นี่ อุ้ย
ก่อนที่ไปสอนคนอื่นนี่
อุ้ยอุ้ยปลาหมึกทุกคนแคปไว้นะคะปลาหมึกเหี้ยอุ้ยปลาหมึกน้ำลายเต็มเลยทุกคนแคปไว้นะคะปลาหมึกคนเหี้ย
สอนตัวเองก่อน
ปลาหมึกที่มีแม่ค้าปากหีปากหมา ปลาหมึกที่ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ปลาหมึกที่ไม่มีสัมมาคารวะ
หล่อนยกตีนให้ฉันก่อนอีดอก
แล้วทำไมอะคะ
กูต้องเคารพเหรอ
แล้วทำไมอะคะ
อ่ะแล้วทำไมล่ะคะ
เออเก่งให้ดีๆนะคะทุกคนจำวันนี้ไว้นะคะ
ทุกคนจำไว้นะมันยกตีนให้พิธีก่อนแล้วทำไมฉันจะยกไม่ได้หล่อนเป็นใคร
นี่กูยกอีกรอบนะกูยกค้างไว้ด้วยค่ะยกค้างค่ะยกค้างค่ะ
อู้ตายแล้วลูกค้ากดปลาบึกอีกเลยอีดอกงง
ทุย
อีอาทุยอีอาทุยอีดอกมุกเดิมๆเปลี่ยนบ้างสิ
ก็สภาพอย่างมึงสภาพอย่างมึงมันเหมาะกับน้ำลายกูจริงๆไม่เหมาะกับอะไรเลย
อีเพชรมึงอะเป่ลี่ยนบ้างอีดอกทอง
คนตำๆชั้นต่ำทางความคิดอย่างมึงเหมาะกับน้ำลายกูค่ะผู้หญิงอย่างมึงไม่มีค่าอีกเธออย่างมึงไม่มีค่าอะไรให้กูแต่ว่า
เออะนะ เหยียดคนโน้นคนนี้นะ
คนอย่างมึงไม่มีทางให้กูถมทองถมเพชรหรอกนอกจากน้ำลาย
ก็ ยกตรงยกตีนนะ นะกูก็ไม่ยอมหรอกนะไม่ยกตีนใส่กู
อ๋อไม่ยอมก็มาสิเก่งจริงไหมล่ะขึ้นมาสิให้กูออกค่าตั๋วเครื่องบินให้ไหมล่ะมาเจอกูสองต่อสองไหมล่ะกูขอท้าตีเลยก็ยังได้เก่งไหมล่ะจะเก่งไหม ให้กูออกค่าเครื่องบินให้ไหมคะขอเลขบัตรประชาชนค่ะกูจะจองตั๋วให้พรุ่งนี้เก่ง